ถ้าคุณดูฮอร์โมนแล้วยังไม่จุใจ ดูซ้ำเท่าไหร่ก็ยังไม่ฟิน Play GTH On Air ขอพาคุณมาพบกับรายการใหม่ที่จะเปิดห้องเรียนมาเพื่อเม้าท์กันโดยเฉพาะ นำโดยอาจารย์ย้ง ทรงยศ และทีมนักแสดงจากฮอร์โมนวัยว้าวุ่นที่พร้อมหน้ากันมาพูดคุยถึงเรื่องราวในแต่ละตอนแบบจัดหนัก
คือมีทวิตเตอร์มาหาผมพี่มาร์ทหนูขออย่างหนึ่งเป็นเกย์เถอะค่ะ ไม่สิ่งที่ผมให้ได้ไหมเนี่ย
เม้นท์แสบ
ตัวคิดว่าผู้หญิงคนไหนน่ารักที่สุดในซีรีส์ฮอร์โมนพี่แพตตี้ฝน
ตัดฝนออกไปเลย
ตัดคนแรกเลยตัด ฝนคนแรก
ล้วงลับ
ไม่รู้ว่ามีใครแบบกิ๊กกันในกองถ่ายหรือเปล่ารู้แต่ว่ามีดาราบางคนไปกิ๊กผู้หญิงแล้วก็พาน้องผู้หญิงมา cast อะไรเงี้ย
อ๋อมี แค่ยังไม่พอได้เล่นในเรื่องนี้ด้วย
ใน Hormones Homeroom เปิดคาบแรกวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนี้เวลา 3 ทุ่มทาง Play GTH On Air ที่เดียวเท่านั้น